ค่ะ อันนี้ก็คือริมน้ำซองนะคะ ค่ะนักท่องเที่ยวก็จะนั่งล่องเรือ พายเรือคายักนะคะ ค่ะล่องเรือชมบรรยากาศของ ริมแม่น้ำซอง นะคะ ค่ะก็เป็นแม่น้ำสีเขียว ด้านหน้าเราก็คือสะพานสีฟ้า นะคะ ก็คือเพื่อเดินทางไปถ้ำนางฟ้าค่ะ ค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะ เราทานอาหารเที่ยงที่ ร้านอาหารที่ น้ำซองแม่น้ำซองค่ะ ริมแม่น้ำเลย นะคะ นะคะ ก็เป็นอาหารมื้อเที่ยงค่ะ นะคะนี่คือเป็นโปรแกรมเที่ยววังเวียงค่ะ